เดี๋ยว เดี๋ยวทาง นายก
ครับวันนี้ผลเป็นยังไงฮะหลังจากที่
ผลก็เราก็ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าทางท่านนายกเองก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชนเนาะ ว่าจะไม่ทำโรงขยะอีกต่อไป ก็ ชาวบ้านก็พอใจในสิ่งที่เราเรียกร้อง เพื่อไม่ต้องการให้ ขยะมลพิษมาอยู่ในอำเภอเรานะครับ ก็ทุกคนไม่เอาอยู่แล้วนะครับ พวกขยะอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ ขอบคุณชาวบ้านพี่น้องเราทุกคนอำเภอเวียงเชียงรุ้งทุกคนที่มา ร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมกันแสดงแสดงความคิดเห็นเนาะ แล้วก็ขอบคุณทางหน่วยราชการที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างเรานะครับ ก็ภูมิใจมากครับที่โครงการนี้ถูกยกเลิกครับผมครับ
ไฟฟ้าขยะนะคะ เพราะว่ามันสร้างมลพิษค่ะ ข้อดีมันมีนิดเดียวส่วนข้อเสียเยอะเราต้องการอากาศสดใสอากาศบริสุทธิ์ไม่ให้ลูกหลานสืบไปเจ้าเฮาชาวตำบลป่าซางเหมาลงไฟฟ้าเจ้า เย้
หน่วยงานราชการ ที่ได้รับความความคิดเห็นของเราเนาะครับผมขอบคุณท่านนายกขอบคุณหน่วยราชการทุกฝ่ายทุกส่วน ครับผมทุกหน่วยงานขอบคุณมากครับผมที่รับฟังความคิดเห็นประชาชนครับ ขอบคุณสื่อด้วยครับผม
ครับ
ครับ